ดินทำกับข้าวอะไรพ่อนะ วันนี้มาที่ พรมนาดแฟชั่นไอแลนด์นะครับ โอ้โห กว้างมากเลย วันนี้ไอดินก็มาทำอะไรลูกทำกับข้าวเหรอโอ้อาให้พ่อคุณพ่อกินนะ ทอดปลาทอดปลาลูก ไปทอดปลาให้พ่อหน่อยนะ อืม เออเออเปิดตู้ดิเปิดตู้ดิน ดินนี่นี่ ดิน พ่อทำกับข้าวให้พ่อนะ อืม
นี่ไง
อืม อืมทำกับข้าวเลยอันนี้ใส่ตู้ใส่ตู้เล่นใส่ตู้ อบเลยอบ อ่าไปทำกับข้าวลูกไปทำกับข้าวเลย อ่าไปทำกับข้าวนะ เอามะม่วงด้วย เอาส้มมาสิ ครับขายลูกไอติมเหรอ อ่ะขึ้นไปดิ ไต่ขึ้นไปเลย ไต่ขึ้นไป ขึ้นมาให้ได้เออ จับแน่นๆลูกแน่นๆ โยนเราโยนเราโยนแล้วลูกบอลเราโยนแล้ว โยน โยนให้เข้า เออโยนอีกโยนอีกแล้วโยนอีกโยนอีก เอามาโยนมาโยนให้เข้าโยนให้เข้าลูก เอาให้เข้าให้เข้า เออสุดยอด